สวัสดีนะคะ สวัสดีช่วงเช้านะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 31 ธันวานะคะ เป็นวันสิ้นปี 31 ธันวา 2563 นะคะ วันสิ้นปีแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นปีใหม่แล้วนะ <laughs> อากาศวันนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ลมเย็นนะคะ วันนี้ช่วงเช้าลมจะเย็นโชยเลยนะคะ สงสัยนาตยาเราจะไม่เล่นห่วงกันแล้ว เดี๋ยวบอกคุณพ่อมาเก็บห่วงยางออกไปนะคะ นาตยาจ๋าสวัสดีจ้าหน่อยลูก สวัสดีค่ะสวยหน่อยนาตยา ไหนสวัสดีค่ะนาตยาสวัสดีค่ะหน่อยลูก ไหนสวัสดีค่ะสวยๆยังไง นาตยาสวัสดีค่ะหน่อยลูกไหน บอกได้หรือเปล่าแม่บอกหนูได้หรือเปล่า สวัสดีค่ะคุกเข่าด้วยสองขาสองขาไหนทำยังไงสองขาแบบ แต่ก่อนเหมือนหนูเด็กๆอ่ะสองขาให้แม่ดูหน่อยไม่เอาสองขาสองขาลูกสองขา <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เก่งมากนาตยาเก่งมากเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจคอมเมนต์ให้เรานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามของเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะคลิปทำ YouTube ของพวกเรานะคะ นาตยาไม่เล่นห่วงยางแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะให้พ่อมาเก็บแล้ว เบื่อสงสัยคงเบื่อแล้วเพราะอายุเยอะแล้ว อายุเยอะไม่เล่นห่วงยางแล้วใช่ไหมไม่เล่นยางรถแล้วใช่ไหมคะ เล่นไหมไม่เล่นเดี๋ยวจะให้พ่อเก็บออกเนาะมันเกะกะเนาะ พ่อควาน พ่อควานมาเอาล้อยางน้องกวางเอาล้อยางหน่อยเร็ว น้องกวางเอาล้อยางพี่นาตยาออกนาตยาไม่เล่นล้อยางแล้ว เรามาดูแม่วาสนากันนะคะ คุณยายตุ้ยนุ้ยของเรา <laughs> สายกินนะคะ คุณยายของเราสายกิน แม่วาสนานะคะ คุณแม่จะชอบเรียก แม่ควานจะชอบเรียกคุณยายนะคะ เพราะว่าติดปาก <laughs> ปกติเขาชื่อมูทีแจนะคะ แม่วาสนาของเรานี่เป็น ช้างลากไม้นะคะ เอามาจากภาคเหนือนะคะ เอามาอยู่กับเรานะคะ ได้ 3-4 ปีนี้แล้วนะคะ เขาชื่อโมทีแจ พอดี มันเป็นเหมือนวาสนาของพวกครอบครัวเราจริงๆอะค่ะ <laughs> ช่วงจังหวะที่ได้ <laughs> เห็นหญ้าสายกินนะคะ สายกินของเรา เดี๋ยวจะได้ไปเกี่ยวหญ้าให้อีกนะคะ สายกินกินอย่างเดียว กินจนเป็นหมูตันแล้ว <laughs> โควิดก็ใกล้เข้ามาพวกเราทุกวันทุกวัน พยายามดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ก็ ถ้าป่วยมาเป็นอะไรมาก็ขอคนไม่มีใครมาดูแลให้ <laughs> สายกินของเรานะคะ กินแบบฟันดีมากเลยนะคะ คุณยาย แม่วาสนาของเรานี่ฟันเขาดีมากเลยค่ะ ลมก็เย็นนะคะ ลมเย็นโชยเลย น้องนาตยาสงสัยไม่เล่นห่วงแล้ว เดี๋ยวให้พ่อควานของเราเก็บ พ่อ นาตยาไม่เล่นแล้ว เก็บเลยพ่อ เก็บเลยไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว เก็บเลย ห่วงกินแล้ว เฮ้ย ดูดู กลัว กลัว กลัวเอาเผลอนะคะ <laughs> เผลอ เผลอ ให้เอาไปทั้งสองไหม ไม่ให้เหรอ โอ้ย เผลอกินหญ้าเมื่อกี้ <laughs> กลัว <laughs> กลัวเอาไป มากินหญ้าไปกินหญ้าเร็วๆไม่เอาหรอกลูก รู้ว่าหนูชอบแล้วไม่เอาไม่เอา ไปกินหญ้าเร็ว กลัวแกล้ง บางทีก็เผลอวางนะ <laughs> เดี๋ยวสักพักนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาหญ้าให้อีกนะคะ หญ้าก็เริ่มแห้งหมดแล้ว ลมโชยไม่ค่อยมีฝน หญ้าก็เริ่มจะแห้ง แห้งเหี่ยวแล้วนะคะ อากาศก็เย็น เมื่อเช้าเย็นหนาวก็เลยมาก่อกองไฟให้นะคะ อันนี้ก่อกองไฟให้เขา <laughs> ดูท่ากลัวกลัวดูการหวงของเขานะคะกลัวกลัวแอบมาขโมย <laughs> กลัวมาเอายางเข้าไป <laughs> ไม่เอาหรอกเดี๋ยวจะแกล้งเดินเข้าใกล้นะคะเดี๋ยวจะแกล้งเดินเข้าใกล้เขาเขาจะห่วงยางเขา เขาจะทำยังไง ดูเขา <laughs> กลัวกลัวมาเอามาแย่งไปดู <laughs> เดี๋ยวพ่อถอยออกห่างพ่อถอยออกห่างก็จะวางยางรถออกจาก หญ้าช่วงนี้ก็เริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นหน้ามันลมมันลมแล้วก็แดดนะคะ มันจะแห้งๆนะคะหญ้า หายากมากเลยช่วงนี้ แต่ก็พยายามหาให้เขา เพราะว่าอาหารที่เขากินอิ่มท้องนี่คือหญ้าพวกนี้นะคะ อิ่มท้อง ลมเย็นหนาวมาอีกแล้ว เดี๋ยวจะแกล้งเดินไปอีกรอบ
มาเด้อครับ กินข้าวกีนะครับ
เดี๋ยวจะแกล้งเดินไปอีกรอบ เดี๋ยวเขาจะเอาขาเขา
กินข้าวกีนะครับพี่ FC ครับ
เดี๋ยวดูเขาจะเอาขาหรือเปล่าเอาขาเข้ามาห่วงยางหรือเปล่าเดี๋ยวจะแกล้งอีกรอบนะคะ ชอบแกล้ง <laughs> ชอบแกล้ง
กินข้าวกีนะครับ
มานะคะ วันนี้ ดูน้องกลางของเรา <laughs> บอกแม่หิวข้าวกี่มากินข้าวกี่กันนะคะ <laughs> อากาศหนาวกี่ข้าว น้องกวางอยากกินข้าวกี่อะ <laughs> ดูแม่วาสนาของเรานะคะคำโตมากเลยนะคะ คำโตมากเลยกิน อร่อย <laughs> เดี๋ยวเรานี่รถซาเล้งคู่ใจของเรานะคะ เดี๋ยว อีกสักพักก็จะไปเอาหญ้าให้เขานะคะ รอให้ ทำภารกิจช่วงเช้าเสร็จก่อนแล้วก็จะได้ไปเอา ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะคะ อาจจะเป็นช่องเล็กๆนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราครอบครัวชาว ช้างแม่นาตยา แม่วาสนาด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวันต่อๆไปนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นาตยาขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะมา ทำ
สวยๆ
สวัสดีค่ะ <laughs> อุ้ยหนาว <laughs> หนาวไหม ขอบคุณค่ะ